ปัจจุบันนักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือชมธรรมชาติและวิถีชุมชนอันเรียบง่ายริมฝั่งน้ำสแกกรังซึ่งจะมีเรือให้บริการพาชมทิวทัศน์ไปจนถึงอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเป็นเส้นทางที่จะได้สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งลุ่มน้ำสแกกรังอย่างเต็มอิ่ม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงนี้เรามาสนทนากันที่วัดอุโบสถารามอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสต้นครั้งที่สองมาตามลำแม่น้ำสแกกรังค่ะโดยได้ทรงจอดเรือไว้ที่หน้าวัดและทรงแวะเยี่ยมพระครูจันทร์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดและขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์เป็นเจ้าคณะเมืองอุทัยธานี สำหรับเมืองอุทัยธานีนะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เคยเสด็จประพาสเมื่อครั้งทรงตรวจราชการมณฑลฝ่ายเหนือและเสด็จประพาสต้นครั้งที่สองค่ะและในวันนี้เราจะได้สนทนาถึงประวัติและความเป็นมาของเมืองอุทัยธานีกับอาจารย์พลาดิสัยสิทธิธัญกิจซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้าและศึกษาความเป็นมาของเมืองอุทัยธานีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับเมืองอุทัยธานีแต่เดิมตั้งอยู่ที่ตำบลอุทัยเก่านะคะแต่ทำไมถึงย้ายมาที่บ้านสแกกรังคะ
เนื่องเนื่องจากที่ตำบลอุทัยเก่าเนี่ยก็ตั้งอยู่บนที่ดอน
ค่ะ
เพราะนั้นเวลามันต้องหาทางออกสำหรับติดต่อค้าขายเนี่ยนะ ก็จะมีบ้านตะแกกลางเนี่ยเป็นเมืองท่า ตอนนั้นความเป็นบ้านดอนและอยู่บนที่ดอนเนี่ยก็จะต้องเขาเรียกว่า ขนสินค้าผ่านเกวียนมาแล้วมาจอดที่บ้านท่าตัวนี้ ในระยะหลังเนี่ย เจ้าเมืองอุทัยธานีเนี่ย นะครับ ซึ่งจะต้องไปอยู่ที่ตำบลอุทัยเก่าเนี่ยเกิดไม่ไป ก็ขออยู่ที่เนี่ยนะครับเลยเลยทำให้
ค่ะ
ตลาดแล้วก็ ร้านค้าต่างๆซึ่งมีโรงสี มีท่าท่าแร่ท่าซุงนะครับแล้วก็ท่าข้าวอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็คับคั่งมากนะครับ เลยก็จำเป็นที่จะเมืองนี้มันก็ถูกย้ายมาที่นี่เพราะว่าผู้ผู้ว่าเจ้าเมืองสมัยก่อนนี่ไม่ยอมไป นะก็เป็นเหตุที่ทำให้ตัวจังหวัดแทนที่จะอยู่ตำบลอุทัยเก่าเนี่ยก็มาตั้งอยู่ที่บ้านตะแกกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สภาพการค้าการขายที่อาจารย์บอกว่าคับคั่งนะคะสินค้าที่นำมาขายหลักๆแล้วมีอะไรบ้างคะ
สินค้าก็จะมีข้าว มีไม้สัก นะครับไม้สักก็ไปลงที่ท่าซุง
ค่ะ
แล้วก็มีแร่แร่เหล็กนะครับคือมาลงที่ท่าแร่ แล้วแร่เหล็กเนี่ยในครั้งหนึ่งเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย ก็มีโรงถลุงใหญ่เลยที่ท่าซุงนะฮะ ส่งเหล็กออกนอกเลยต้องมาเอาที่นี่ไป
อืม
นะฮะแล้วก็มีผลกระวานของป่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะมีมูลค้างคาวซึ่งเอาไปทำดินปืนในสมัยอยุธยา ก็จะมีมาอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นแหล่งใหญ่
ค่ะ
นะแล้วก็คนก็จะมาอยู่ที่เนี่ย ในแม่น้ำสแกกรังเนี่ยจะปรากฏว่ามีเรือนแพ อยู่จำนวนเนี่ยมากสถานที่ราชการ ชวนผู้ว่าเนี่ยจะอยู่ริมน้ำหมด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นข้างบนบกเนี่ยจะไม่มีอะไรเลย ก็กลายเป็น แหล่งที่ คับคั่งด้วยเรือนแพที่คนอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นวัดสำคัญที่อยู่สองวัดเนี่ยก็มีวัดกฤษกับวัดโบสถ์
ค่ะ
นะครับ เจ้าคณะเมืองเนี่ยก็จะมีชื่อต่างกันท่านพระครูทิพย์ธรรมวินัยอุทัยธรรมวินิตเนี่ยจะคล้องกันอย่างนี้คือพระครูจันทร์นะฮะ
ค่ะ
ก็จะสอดคล้องกันอยู่
ค่ะ
แล้วเมืองก็ใหญ่ขึ้น
ค่ะ สำหรับผู้ที่ค้าขายหรือว่าผู้ที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำสแกกรังนะคะเป็นชนกลุ่มไหนคะอาจารย์
มีทั้งคนไทยและคนจีน คนจีนเนี่ยมีมากหลังจากรัชกาลที่สามเลิก การถลุงเหล็ก นะครับที่บ้านท่าสูงแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้ก็มาอพยพมาอยู่ที่บ้านสแกกลาง นะและบ้านสแกกลางเนี่ยเดิมเป็นป่าสแกกว้างมากเนี่ยแล้วก็เอาไม้สแกนี่แหละไปถลุงเหล็ก ที่ขึ้นอยู่ท่าสูงนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเลยก็กลายเป็นที่โล่งตัดตัดไม้สแกออกไปหมดเพราะนั้นเวลาพอเขาเรียกกันเนี่ยก็จะเรียกบ้านสแกสแกกลางบ้านซึ่งมีต้นสแกใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะ
นอกนั้นก็จะมีสแกเยอะมากนะอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย แล้วเราก็ที่มันหมดไปก็เพราะเพราะว่าตัดไม้สแกไปเป็นฐานถลุงเหล็ก
ค่ะ
นะเพราะนั้นที่ที่ไม้สแกถูกตัดไปเนี่ยก็กลายเป็นบ้านสแกกลังซึ่งเขาเรียกกันคนจีนจะเรียกบ้านสิเกียกั้ง
อืม
นะ
ค่ะนอกจากชาวจีนแล้วมีชนอื่นอีกไหมคะ
จะมีชนอื่นอยู่ก็จะมี ลาวมีมอญนะครับแล้วก็มีพวกลัวพวกเราลุ นะซึ่งอยู่ทาง อำเภอบ้านไร่ อยู่ทางอำเภอหนองฉางทับทันอย่างเงี้ยซึ่งก็คนเหล่านี้ก็จะส่ง
ค่ะ
สินค้าเข้ามาที่บ้านท่านี่แหละ แล้วคนจีนก็เลยตั้งบ้านเรือนสำหรับค้าขายตั้งโรงสี นะครับเพราะนั้นในในในสมัยนู้นเนี่ยจะมีเกวียนเป็นร้อยๆเลยเข้ามาในตลาดเนี่ยได้ยินเสียงระฆังนะฮะไอ้ระฆังเกวียนเนี่ย ที่คล้องคอควายเนี่ยนะเต็มเมืองเลยแล้วก็มาจอดอยู่ที่ริมแม่น้ำก็เป็นคึกคักมากแล้วที่สำคัญที่สุดก็เป็นแหล่งที่ผลิตข้าวพันธุ์ดีที่สุดของประเทศในสมัยนั้น
อื ม ค่ะ
นะ
ข้าวพันธุ์อะไรคะอาจารย์
ข้าวข้าวพันธุ์สมัยนั้นก็พันธุ์มันไม่ได้ไม่ได้ตั้งชื่อพันธุ์แบบเดี๋ยวนี้
อืม
เขาบอกเป็นข้าวพันธุ์ดีนะครับ
คือข้าวมาจากอุทัยธานีนี่แหละ
ซึ่งเข้ามา จากอุทัยธานีเนี่ยมีเพราะฉะนั้นคนที่มาค้าขายก็จะมีคนจีน
ค่ะ
อ่าแล้วก็พ่อค้าที่มาจากสุพรรณชัยนาทนครสวรรค์เนี่ยจะมามาใช้ที่นี่หมด
อืม
มันกลายเป็นแหล่งใหญ่ซึ่ง เราจะเห็นว่ามีลักษณะพิเศษคือ แพที่อยู่ในริมแม่น้ำเนี่ย
ค่ะ
สามารถเลี้ยงปลาด้วย นะครับก็จะมีการย่างปลา นะครับ
ค่ะ
แบบโบราณที่เขาเรียกว่าปลาย่างลมควันนะก็จะกลายเป็นสินค้าซึ่งส่งออกเหมือนกันที่นี่
ค่ะและปัจจุบันนี้นะคะถ้าหากว่าสังเกตให้ดีเวลาที่เราเดินทางเข้าตัวเมืองอุทัยธานีจะมีป้ายขึ้นข้อความว่าเมืองพระชนกด้วย
นะ
นะคะมีความสำคัญยังไงคะอาจารย์เมืองพระชนก
อ๋อในสมัยสมัยพระเจ้าพระเจ้าเสือเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเจ้าฟ้าเพชรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพระบรรทูลนะคือพระเหมือนพระมหาอุปราชเนี่ย
ค่ะ
ก็ พระเจ้าเสือเนี่ยจะโปรดเรื่องการ หาช้าง คล้องช้าง
ค่ะ
เข้ามาคล้องช้างที่บึงหูกวางที่อยู่นครสวรรค์นะ แล้วก็เกิดการ คล้ายๆเหมือนกับเรียกว่าระแวงว่าพระรถของของของท่านเนี่ยจะคิดชิงบัลลังก์ เลยก็ลงโทษ พอลงโทษแล้วก็ทีนี้ก็กลายเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ก็มเหสีเขาเรียกกรมพระเทพามาตย์เดิมเนี่ยก็มาขอชีวิตไว้เพราะนั้นทำให้เจ้าฟ้าเพชรเนี่ยทรงระแวงพระราชบิดาตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยส่งคนสนิทเข้ามาคือจมื่นมหาสนิททองคำเนี่ยนะซึ่งเป็นต้นราชวงศ์จักรีซึ่งเป็นปู่ของรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็ มาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่คอยสะสม อาวุธยุทโธปกรณ์แล้วเพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้าน แม่น้ำสแกกลางนะมันแยกจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ซึ่งไม่เป็นที่สนใจกับคนทั้งหลายอยู่ เพราะนั้นจมื่นมหาสนิทมาตั้งอยู่ที่นี่เนี่ยก็รวบรวมผู้คนด้วยมีมูลค้างคาวอย่างที่ว่าเนี่ยคือกระสุนดินดำอะไรทั้งหลาย
ค่ะ
ตอนหลังเจ้าฟ้าเพชรเนี่ยก็ได้ครองราชย์นะครับเป็นพระเจ้าอยู่หัวใต้สระ ก็เชิญ จมื่นมหาสนิทเนี่ยเข้าไปรับราชการอยู่ใน กรุงศรีอยุธยา แต่ในช่วงที่อยู่ที่เนี่ยผู้ที่เกิดที่นี่คือสมเด็จพระปฐมชนกนาถคือในทองดีซึ่งเป็นพ่อของรัชกาลที่หนึ่ง เพราะนั้นอุทัยธานีจึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองเป็นเมืองบ้านเกิดของสมเด็จพระปฐมบรมชนกนาถของรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
คือต้นราชวงศ์จักรีนั่นเอง
ค่ะนอกจากจะมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเมืองปฐมบรมราชจักรีวงศ์แล้วนะคะยังมีความสำคัญในแง่ของโบราณสถานโบราณคดีอีกด้วยนะคะอาจารย์
นะ ตัวอุทัยธานีเนี่ยถือว่าครบนะ ในในการเป็นแหล่งประวัติศาสตร์
ค่ะ
เพราะว่าในสมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วเราก็ค้นพบมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์อยู่ที่เขายิบฝอยบ้านหลุมข้าวนะครับจะมีอยู่
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีภาพเขียนสีบนเผาปลาด้วย นะซึ่งก็เป็นต้นแบบของการการทำนาจะเห็นว่าเป็นรูปคนจูงควายอะนะ ก็เป็นเป็นภาพใหม่ที่ที่ที่เราได้พบเนี่ยนะซึ่งแตกต่างกับที่อื่น ก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งที่ว่าคนไทยก็มีชีวิตอยู่กับการทำนานะฮะ แล้วก็ ยังมีเมืองโบราณเมืองทวารวดีนะหลายเมืองที่นี่มีเมืองเมืองคอกช้างเมืองการุ้งเมืองบ้านคูเมืองเมืองบ้านได้สี่ห้าเมืองอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังกลายเป็นเมืองด่านด้วย มีคุณหลวงสรวิชิตคือชื่อหนเนี่ยนะ มาเป็นนายด่านที่นี่แล้วก็บุคคลผู้นี้เนี่ยก็ไปรับสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเข้ามาปราบจลาจลในกรุงธนบุรีตอนหลังก็ไปรับราชการก็เป็นเจ้าพระยาประคังหนที่แต่งสามก๊กกับราชาธิราช
ค่ะ
ก็เป็นบุคคลสำคัญ
ค่ะและจากการที่เราได้สนทนากันในวันนี้นะคะก็ทำให้เราได้เห็นถึงความผูกพันของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีต่อเมืองอุทัยธานีค่ะซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมีความสำคัญต่อปฐมบรมราชจักรีวงศ์ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้ซึ่งในอดีตอยู่ห่างไกลจากความเจริญได้รับการเอาพระทัยใส่ดูแลเป็นอย่างดีจนกลายเป็นความประทับใจของชาวเมืองอุทัยธานีจวบจนกระทั่งปัจจุบันค่ะ และวันนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์พลดีสายเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเสด็จประพาสต้นหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ